เสียงทัก ห้ามขานรับ คืนนี้ฉันยังไม่ได้นอนเลย ตั้งแต่เหตุการณ์เมื่อคืน ยายเคยเตือนเสมอว่า กลางคืน ถ้าได้ยินเสียงใครเรียกชื่อ ห้ามขานรับเด็ดขาด ตอนเด็กฉันก็ไม่เข้าใจ คิดว่าคนโบราณคงพูดให้กลัวเล่น ๆ แต่เมื่อคืน ฉันถึงได้รู้ว่าคำเตือนนั้นมันมีเหตุผลจริง ๆ เมื่อวานฉันกลับจากเฝ้าไข้แม่ที่โรงพยาบาล กลับถึงบ้านตอนเกือบ5 ทุ่ม ถนนเข้าหมู่บ้านเงียบมาก มีแต่เสียงจักจั่นกับลมพัดใบไผ่ ดัง ซู่ ซู่ แสงไฟถนนก็ขาดเป็นช่วงๆ เดินคนเดียวจนขนลุกทั้งตัว พอถึงตรงโค้งหลังวัด ฉันได้ยินเสียงเรียกชื่อเบาๆ น้ำฝน เสียงนั้นคุ้นมาก เหมือนเสียงของแม่ ฉันหยุดกะทันหัน หันไปมองก็ไม่เห็นใคร พยายามบอกตัวเองว่า อาจจะคิดไปเอง แต่เสียงนั้นดังขึ้นอีก คราวนี้ชัดกว่าเดิม น้ำฝน มานี่ลูก หัวใจฉันเต้นแรง มือเย็นเฉียบ ทันใดนั้นคำของยายก็ลอยเข้ามาในหัว “อย่าขานรับ ถ้าไม่แน่ใจว่าเป็นคน” ฉันกัดฟันเดินเร็วขึ้น พยายามไม่หันหลังกลับ แต่เสียงฝีเท้ากลับดังตามมา ตึก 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 พร้อมเสียงหัวเราะเบาๆ เหมือนผู้หญิงหัวเราะในลำคอ ฉันกลั้นหายใจแทบขาด รีบวิ่งสุดแรงเข้าบ้าน ปิดประตูแน่นจนไม้สั่น พอเข้ามาในบ้าน กลิ่นธูปจางๆ ลอยมา ทั้งที่ไม่มีใครจุด ยายเดินออกมาจากห้อง บอกเพียงว่า เจอแล้วก่อ แล้วพาฉันไปไหว้พระ ยายเล่าว่า ผีล้านนามักจำเสียงคนที่เรารัก แล้วเรียกหลอกให้หลงไป ถ้าขานรับเมื่อไหร่ มันจะเอาเงาไป ฉันนั่งสั่น มือยังเย็นไม่หาย ยายให้ผูกข้อมือรับขวัญ บอกว่าโชคยังดีที่ไม่ตอบ ตอนนี้พอเขียนถึงตรงนี้ ข้างนอกเหมือนมีเสียงคนเรียกอีกแล้ว เบาๆ เหมือนเมื่อคืน แต่ฉันจะไม่ตอบอีก ไม่ตอบเด็ดขาด ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ